ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Gameworld นะครับ วันนี้กลับมานะครับกับเมดูซ่ากันหน่อยละกันนะครับ โดยสำหรับเกมนี้นะครับ มีถึง 2 ไตรภาคนะครับให้เรานะครับ ไตรภาคแรกเนี่ย ค่อนข้างที่จะต่างจากไตรภาค 2 โดยสิ้นเชิงนะครับ ผมก็เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับสำหรับภาคแรกนะครับ มันไม่ได้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมลงภาคแรกให้ละกันนะครับ ไตรภาค2เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปนะครับ โดยไตรภาคที่ 2 หรือภาคที่2นะครับไม่มี scatter ให้เรานับ โดยมันนะจะให้เราเก็บอัญมณีนะครับ และมี stack สีฟ้าให้เรานับ ถ้าเกิด stack สีฟ้าหมดนับ ก็ได้เก็บอัญมณีใหม่นับ และทั้งนี้นั้นนับตัวเมดูซ่านับสามารถทำลายอัญมณีของเราได้ด้วยนับ โดยการเก็บอัญมณี3เม็ดตรงนี้นับ มันจะเข้า free spin ให้เรานับ10รอบนับ และถ้าเกิดเราสามารถฟันเมดูซ่า ให้แพ้ลงได้นะครับ เราก็ได้ฟรีเพิ่มนะครับอีก 5 รอบค่อนข้างที่จะเป็น ลูกเล่นที่แตกต่างจากเกมทั่วไปนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ เกมนี้น่าเสียดายนะครับสำหรับพี่ๆที่ชอบซื้อ feature เกมนี้ไม่สามารถซื้อ feature ได้นะครับ นอกจากเราจะเล่นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินแล้วนะครับ เราต้องศึกษานะครับที่มานะครับ แล้วก็ลูกเล่นของเกมนะครับ มันถึงจะได้อรรถรสนะครับ แล้วเล่นนะครับเราต้องรู้ด้วยนะครับ อันนี้ สำหรับผมนะสำหรับพี่ๆนะครับก็ จะเล่นเอาสนุกนะครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสอะไรก็ได้นะครับ และใครที่ผ่านเข้ามารับชม Gameworld แล้วนะฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับอัญมณีนะเพียง 3 เม็ดนะครับเรามา 2 เม็ดนะครับตลอดเลยนะครับยังไม่ได้ 3 เม็ดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้ลูกเล่นของมันแล้วนะว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะถ้าเกิดเราได้ไฟนะครับหรือดาบนะครับเราก็จะสามารถตีเมดูซ่าได้เพื่อแย่งอัญมณีมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันสามารถแย่งของเรากลับได้ด้วยนะ เมดูซ่าเนี่ย ผมโดนแย่งค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรนะครับ แล้วก็ตอนเข้าฟรีนะครับเมดูซ่านะครับสามารถเป่านะครับให้ตัวคูณนะครับพวก Y พวก K พวก อะไรของเราต่างๆ กลายเป็นหินได้ด้วยนะครับสามารถสาบเราได้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะต่างนะครับกับเกมทั่วไป เยอะมากเลยนะครับผมว่ามันสนุกดีนะ อ่ะมา 2 ตัวอีกแล้วนะครับเนี่ยถ้าเราสุ่มแจกันนะครับได้ แจกันเนี่ยมันจะมีนะครับให้3นะครับแล้วมัน1นะครับมันจะเป็น budget นะครับ2มันจะเป็นการหมุนซ้ำนะครับและ3เป็นอัญมณีนะครับบางทีมันจะสลับเป็น มานาให้เรานับหรือว่าหลอดสีฟ้านะเพื่อให้เรากดสะสมอัญมณีต่อได้นะครับเรียบร้อย อัญมณีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ3ตัวนะครับเกิดจากการตีเมดูซ่านะครับทั้ง3เม็ดเลยนะครับ หมุนฟรี10รอบนะครับปราบเมดูซ่าชนะนะครับการหมุนฟรีเพิ่มอีก5ครั้งนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ มันเก็บยากพอสมควรนะอัญมณี3เม็ดเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เก็บง่ายเลยนะครับ และบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บมาได้ครบ2เม็ด3เม็ดแล้วนับมันมาแย่งกลับไปนับเราก็ได้นับใหม่เหมือนกันนะ เนี่ยพูดถึงนะพูดถึงการสาบให้เป็นหินเนี่ยผมก็โดนเลย2ช่องนับ แต่ข้อดีของมันเลยนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็มีข้อดีปนอยู่นะครับ ทุกอย่างมันต้องมีข้อดีและข้อเสียนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอ หินตรงนี้แตกออกไปนะครับ เราก็จะได้ นักรบตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็นคูณตัวใหญ่นะครับ เพื่อต่อคูณให้เรานะครับซุปเปอร์รางวัลนะครับ189นะครับ สวยเลยนะครับ ไปต่อนะครับ วายใหญ่2ช่องนะครับ เมดูซ่าก็ใกล้แพ้แล้ว เลือดใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราน่าจะได้ฟรีอีกนะครับ5รอบสวย ได้ฟรีอีก5รอบนับ สะสมกับอันเดิมนับ6รอบนับ เป็น11รอบนับ ไปต่อเลยนับ รอบนี้นะครับคุ้มจัด บทจะมาเร็วก็มาเร็วเนาะ และสำหรับการหมุนฟรี5รอบตรงนี้นะครับ ที่ชนะเมดูซ่าได้นะครับ มันจะเปลี่ยนลูกเล่นนะครับ เป็นการนะที่เราปั่นโล่นะครับ มันจะมีให้เราเลือกด้วยนะว่าเราจะได้วาย1ตัว2ตัว3ตัว สูงสุดนับน่าจะ5ตัวไหม เอ้ยสูงสุด7ตัวนะครับ สำหรับวายตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับเราได้5ตัวก็คุ้มแล้วนะครับ ทั้งนี้นั้นนะครับขอให้มีมันตัวคุ้มค่าตัวแพงเข้ามาด้วยนะครับ ไฟเนี่ยก็แพงเหมือนกันนะ แพงสุดเนี่ยน่าจะเป็นหมวกนะครับ หมวกน่าจะแพงสุดแล้ว หมวกที่คู่กับดาบนะครับ ก็ไปต่อเลยนะครับ7รอบตรงนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ จุดประสงค์สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอให้ดูเพื่อความสนุกนะครับ ใครยังไม่ลองนับไปลองได้นะครับเมดูซ่า2นะครับผมว่ามันสนุกจริงนะครับ เอ้ยสวยรางวัลก้อนโตนะครับ รอบนี้ เสียดาย เหลือ7รอบนะครับ รอบนี้นะครับได้วาย7ตัว เสียดายนะครับไม่มีตัวแพงเข้ามานะครับรางวัลก้อนโต73น่าเสียดายนะครับ เมดูซ่า1เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับผมหยิบขึ้นมา ให้รับชมนะครับโคตรต่างกับเกมภาคแรกเลยนะครับไตรภาค2เนี่ยแต่ผมว่าไตรภาค2นะครับมัน สนุกดีนะครับออกแนว dark ๆหน่อยนะครับ เมดูซ่าน่ากลัวมากภาคนี้ ไปต่อครับ เหลืออีก3รอบ ก็สำหรับเกมนี้นะบอกก่อนนะครับอยู่ในค่าย PG นะครับสามารถรับชมได้นะครับเกมที่มีอยู่2ภาคนะครับ แทบจะน้อยมากเลยนะครับมีอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีอยู่2ภาคนะครับก็มาจองนะครับมาจองมีถึง2ภาคเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มี2ภาคนะครับเมดูซ่านะครับ สวยรางวัลเมกานะครับ117นะครับเหลืออีก2รอบให้เราไปต่อนะครับ สรุปรอบนี้ก็คุ้มอยู่นะ สวยนับโล่มา โล่ไม่แพงเท่าไหร่นับทวายไม่เยอะ อ่ะจบและหมุนฟรีนะครับรอบสุดท้ายนะครับสรุปเลยนะครับ Turtle Win นะครับหรือว่าสรุปรวมทั้งหมดนะครับ15รอบนะครับ 616.50 นะครับ ก็สำหรับเมดูซ่าก็สักประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลูกเล่นของมันก็แตกต่างออกไปนะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ สนุกดีนะครับเกมนี้ก็สำหรับ Gameworld คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเมดูซ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับกับเมดูซ่า1นะครับ เดี๋ยวมาให้ครบ2ไตรภาคนะครับสำหรับคลิปนี้ Gameworld กุนซือขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ Gameworld ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย โคตรมันเลยอัญมณี3เม็ด